สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวการใช้เครื่องตัดหญ้าแบบแบตเตอรี่ค่ะ เครื่องตัดหญ้ารุ่นที่เราใช้ก็จะประมาณนี้ค่ะ ดำๆส้มๆค่ะ เราก็จะไม่พูดถึงยี่ห้อนะคะ อันนี้ก็เป็นการรีวิวจากการใช้งานจริงค่ะ ซึ่งเราได้ทำการทดลองใช้งานมาแล้วประมาณสองเดือนค่ะ อันนี้เราก็ถ่ายเก็บเอาไว้ค่ะ ตรงนี้ก็ไว้สำหรับการเลื่อนความยาวค่ะ ตัวนี้เป็นด้ามจับนะคะ เนี่ยค่ะ อุปกรณ์ที่เราได้ก็จะมีดังนี้ค่ะ แบตเตอรี่ สองหมื่น แอมป์ สองก้อนค่ะ ใบมีดวงเดือนนะคะ หนึ่งใบค่ะ ใบมีดเหล็ก สองใบ ใบมีดพลาสติก ห้าใบค่ะ แล้วก็ที่ชาร์จพร้อมล้อด้วยค่ะ ส่วนกำลังไฟรอบในการหมุนก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ วัตต์ค่ะ แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ สามสิบหก โวลต์ค่ะ แบตเตอรี่แต่ละก้อนก็มีความจุอยู่ที่ สองหมื่น แอมป์ ทางร้านก็โฆษณาว่าสามารถใช้งานได้ หกสิบ นาทีค่ะ ต่อหนึ่งก้อนค่ะ ค่ะ วันนี้เราก็ได้มาทำการทดลองตัดหญ้าที่สนามข้างบ้านของเราค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นหญ้าต้นหญ้าที่มีเถาเลื้อยค่อนข้างจะเป็นเถาๆหน่อยค่ะ ก็จะเป็นดาวเรืองป่าค่ะ แล้วก็จะมีหญ้าที่ขึ้นแซมมาค่ะ แล้วก็อยากจะตัดเขาให้โล่งๆค่ะ เราก็ได้ทำการทดลองตัดด้วยเครื่องตัดหญ้าพร้อมล้อแบบนี้ค่ะ ใครที่อยากจะซื้อเครื่องตัดหญ้าพร้อมล้อแบบนี้ แล้วก็อยากจะขอแนะนำค่ะ ให้เลือกชนิดของหญ้าที่จะตัดด้วยค่ะ เพราะเครื่องตัดหญ้าที่มีล้อแบบนี้ ไม่สามารถที่จะตัดหญ้าได้ทุกชนิดค่ะ แล้วก็จะต้องเลือกต้นหญ้าที่เราจะตัดด้วยค่ะ อย่างเช่นต้นหญ้าที่สูงๆ แล้วก็เป็นใบเดี่ยวๆ ใบเล็กๆค่ะ นั้นน่าจะตัดได้ดีค่ะ แต่ต้นหญ้าที่มีเถามีแขนงเลื้อยยาวๆค่ะ อันนี้ก็ไม่เหมาะเลยค่ะ ใช้งานได้แป๊บเดียวค่ะ หญ้าก็เข้าไปพันเข้าไปติดในล้อค่ะ ก็ทำให้เครื่องดับนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าจะกินกำลังเยอะด้วยค่ะ การใช้ใบมีดแบบวงเดือนค่ะ การใช้เครื่องตัดหญ้าแบบนี้ก็เหมาะแก่หญ้าที่เลี้ยงเอาไว้แบบต้นที่ตัดให้เสมอกันค่ะ เช่นหญ้าญี่ปุ่นนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่เหมาะสำหรับต้นหญ้าที่ขึ้นที่บ้านของเราเลยค่ะ รู้สึกว่าจะติดค่ะ ติดแบบนี้เลยค่ะ พอติดแล้วล้อก็ไม่สามารถที่จะหมุนต่อไปได้ค่ะ ก็ทำให้เครื่องดับแล้วนะคะ แล้วเราก็จะต้องมาดึงหญ้าออกค่ะ ดึงหญ้าออกแล้วเครื่องก็จะทำงานได้ใหม่ค่ะ สวิตช์เขาก็เป็นสวิตช์ที่สามารถผ่อนได้ค่ะ เวลาที่เราอยากหยุดก็หยุดได้ค่ะ เราจะกดพร้อมกันทั้งตัวบนตัวล่างค่ะ สำหรับการใช้งานแบตเตอรี่ สองหมื่น แอมป์ หนึ่งก้อน เราใช้งานจริงได้ประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ ถ้าใช้กับใบมีดวงเดือนค่ะ การใช้ใบมีดที่ใหญ่เขาก็จะกินไฟสูงค่ะ ถ้าเราใช้ใบมีดเหล็กค่ะ เปลี่ยนมาเป็นใบมีดเหล็ก เราก็จะได้ระยะเวลาในการตัดที่เพิ่มขึ้นค่ะ เราก็ได้ทำการลองเปลี่ยนมาแล้วค่ะ ถ้าเป็นใบมีดเหล็กนะคะ ระยะเวลาในการตัดเราก็จะได้ถึง ยี่สิบ นาทีเลยค่ะสำหรับการชาร์จแบตเตอรี่หนึ่งก้อนค่ะ เราก็จะใช้ระยะเวลาในการชาร์จอยู่ที่ประมาณ สี่ ชั่วโมงค่ะ ใช้เวลาการชาร์จค่อนข้างที่จะนานมากๆเลยค่ะ ถ้าเทียบกับการใช้งานค่ะ การใช้งานแค่ ยี่สิบ นาทีเองค่ะ ก็ค่อนข้างที่จะหมดเร็วไปสักหน่อยค่ะ สำหรับแบตเตอรี่ค่ะ เราก็จะสรุปง่ายๆสั้นๆนะคะ เครื่องตัดหญ้าแบบแบตเตอรี่ค่ะ เวลาที่เราจะเลือกซื้อค่ะ เราก็จะต้องดูหญ้าที่เราจะนำมาตัดด้วยค่ะ แบบนี้ก็ไม่สามารถที่จะนำมาตัดหญ้าได้ทุกชนิดนะคะ เครื่องตัดหญ้าแบบมีล้อ ถึงเขาจะใช้งานไม่สะดวกแบบนี้ค่ะ เราก็สามารถแก้ไขได้ง่ายๆค่ะ โดยการถอดล้อออกเลยค่ะ แล้วก็เปลี่ยนใบมีดตัดด้วยค่ะ เป็นใบมีดเหล็ก ส่วนบางโกนนั้น ถ้ายังมีหญ้ามาพันติดอยู่ ทำให้เครื่องดับได้ง่าย เราก็ควรที่จะถอดออกให้หมดเลยค่ะ นี่ก็เป็นวิธีการแก้ไขเบื้องต้นค่ะ สำหรับการตัดหญ้าและติดแบบนี้ค่ะ ก็สามารถที่จะนำวิธีนี้ไปแก้ไขเครื่องตัดหญ้าได้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ